อ่าเราได้เหยื่อแล้ว
น้ำดี
เดี๋ยวดิโอ้โห
โอ้ยนาโนได้อยู่เดียวเลยเว้ย
พี่โชว์หน่อย
สามทุ่มสามเจ็ดอุ้ยไปสวยไปสวย
ใหญ่เว้ยตัวเนี้ย ใหญ่เว้ย เฮ้ยมันกดซะเฮ้ยโหย เฮ้ย
อยู่เว้ยอยู่เว้ยพอแล้วไม่ต้องวัดแล้ว
เฮ้ยเหี้ยกามือเลย โอ้ย ถล่มวังปราสาท
ไปเนี่ยหัวเรือท้ายเรือสปอตไลท์อ่ะสองร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเปิดขาดเลยนะ มันอยู่แผงข้างเนี้ย นี่อ่ะ ร้อยถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์เห็นเปล่า เอ ซี ไม่ใช่ ดี ซี
อ่า ตอนนี้เรา อยู่ที่เรือสอรุ่งอรุณ ไตใหม่ ไตสอรุ่งอรุณ เดี๋ยวนี้เราไป ตกหมึกตกปลากัน
ไต่อะไรพี่
เดี๋ยว อะ
ไต่อะไร
ไตป้อมไง ไตป้อม เรือกว้างมาก อยู่กันสบายมาก เดี๋ยวเราไปหาเหยื่อก่อน เดี๋ยวไปหาหมึกก่อน ถ้าได้หมึกเยอะก็เดี๋ยวจะ แวะเข้าหมายปลาดู เดี๋ยวดูว่าหมึกจะลงกินลงกินเหมือนเมื่อก่อนเปล่า อยู่ที่ไต่นะ อยู่ที่ไต่นะพาไปหาเหยื่อ
ครับผม
ฮะ
เดี๋ยวจัดให้ครับเหยื่อ ขยันพอ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน
มันหนักกว่าเดิมอ่ะ ใช่ดิ
เอาไอ้เหี้ยโยเบาเกมเนี่ย
เอาตะเบี้ยวเลยตะเบี้ยว เอา เออตะเบี้ยวแย่หยอดไปหยอดไหม งานห้องแม่งดับปีเลย
ดำนะ
อ่ะเอาวางให้
โจ โยโยบงโยเบา
แม็กเปิดให้เปิดให้ดูดิ
โยบงโยเบาอะไรไม่ต้อง
อุ้ยแม่งใช้เกี่ยวเลยอะ
โธ่ ไอ้ ตัวเบลเลอร์เลย
โยเรื่องแสงเหรอ
หน้าผมไม่ได้หรอก
เรื่องปะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เรื่องเรื่องแสง
แต่วันนี้หน่อยนะคืบ
เออ
ใช้เกี่ยวอะ
ช่างมันเถอะ
เฮ้ยใครกินข้าวหันมา
พี่กิน
ไม่หลุดว่ะ
โอ้ย
โอ
จะมาถ่ายรูปเฮ้ย
้
โอ้ ตายแล้ว
น้ำดี
เดี๋ยวดิโอ้
โอ้ยนาโนได้อยู่เดียวเลยเว้ยเฮ้ย
พี่โชว์หน่อย
หยอดไปปุ๊บอะ
แล้วแม่ได้ได้หมึกยังอ่ะ ได้หมึกยังอ่ะ
ลูกแม่ได้ยังวะ
ยัง
มึงมันหาวอ่ะ
โอ้ยแบงค์เสียวขาเว้ย เฮ้ยเหวี่ยงเสียวก็
โทษครับโทษครับ
น้ำแม่งไม่ใสเลยเนาะ
น้ำเขียว
เออ
เขียว
น้ำจืดลงเยอะ
เขียวขุ่นอ่ะ
มาแล้วไง
เหี้ยอยู่งั้นได้เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาถูกไหมเนี่ย
อยู่เงี้ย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 
ก็มีหน้าปลาเว้ย
อยู่เงี้ย
เอาอันเดียวพอแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
พี่คมติดแล้วเว้ยพี่คมติดแล้วเว้ย
เอาเว้
พี่คมติดแล้วเว้ย
ย
เอานาโนก็ติดเว้ยเฮ้ย้เอาไว้เว้ยฝั่งนี้ได้ยับยับเลย
โอ ย เฮ้ยฝั่งนู้นสบายดีไหม
ไอ้คนแม่งตัวสวยจัดอ่ะ
ติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ยเป็นไงอะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เบี้ยวเบี้ยว
อะไร
เบี้ยว
โหใหญ่ว่ะตัวเนี้ย
สวยด้วย
หูใหญ่ด้วยจับจับแล้วจับแล้วจับแล้ว
จะวิ่หลุด
อุ้ยหลุด โอ้เกี่ยวข้างมาเลย
นี่แบงค์
บ่อยไหมล่ะ
ตัวใหญ่ด้วยสองตัวเนี่ย
เฮ้ยจับอยู่นั่นเนาะ
ได้ไงก็ได้เหอะ ได้เหยื่อพอ
นี่ไง
แต่แล้วติดแล้วแล้วแล้ว
ใหญ่ด้วยตัวเนี้ย
อุ้ยอุ้ยใหญ่อยู่นี่ไม่ใช่เหรอวะ
อุ้ยเริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้ว
ใหญ่อยู่นี่เร็ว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  แดงไงนี่แมน นี่
พอไม่กินก็ไม่กินพอกินก็กินพอกิน
เออวิ่งมาปุ๊บกินเลย อยู่เฉยๆแม่ง <laughs> อยู่เฉยๆแม่งจับซะงั้นแหละ เออ ขนาดโดดยังขนาดนี้น้ำจะขนาดไหนอ่ะ
ดูในน้ำดิ
เออ
ต้องมองดีๆโคตรเยอะ ลองรีไฟดูดิแม่งกระโดดขึ้นเรือเลยอะ
ถ้าตัวใหญ่ก็ดี
เวียงแห่ไปนะไม่ได้หมึกทุกตัวได้ป่าล้วนๆ
รู้เดี๋ยวช้อนให้ดู
ได้เหรอ
โอ้
ประทันเปล่า
เอาก็อยากรู้ว่ามันปลาอะไรไง ตกใจครับ
เฮ้ยได้ด้วยว่ะ ปลาอะไร
แหม
กูแลป่ะ
เออลูกกูเลย
ลูกกูแล
ตัวยังเล็กอยู่เลย
บอกแล้วในเขตลูกกูแลแม่งโคตรเยอะ
นี่ไปดูฝั่งนู้นเนี่ยเต็มข้างเรือเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
นี่มันกี้มันโดดปัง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 
แม่งอยู่แค่เพียบเลยเนี่ย
ตอนนี้คนใครได้กูดีใจหมดเลยเพราะได้เหยื่อ เฮ้ยมันติดแล้วมึงหยอดไปเลยอ่ะมันติดเอง
มันต้องกินลึกไหม
สิบเมตร
สิบเมตรเลยเหรอ
สิบเมตร ผมแต่ผมตีโยหนักนะ ผมตีโยหนักตัวเล็กนะไม่ตีโยเบา
โอ้ยเอ้ย
เฮียบีเพิ่งทำหนอบมาให้
อุ้ยออกออกโอ้ออกออกออก
เบรกมันอ่อน
ใครเกี่ยวไว้วะเนี่ยบ้าหมา
ผมอะกำลังจะเอาหมึกมาเกี่ยวเลย
นี่มันมีอยู่แล้ว
กำลังกำลังจะเอาหมึก น้ำพงน้ำพงน้ำพงมันนึกก็ได้หมึกจะเอามาเกี่ยวพอดีเลย
อะไร อะไร อะไรมันหักเหรอ
รับอ่ะ
ล่ามหักเหรอ เกี่ยวทิ้งไว้อะอย่าให้มันเสียโอกาส
ดอกหนอบหนอบเฮียบีเพิ่งทำให้
มันจะแดกมันก็แดกแล้วนะ
เกี่ยวทิ้งไว้มันไม่เสียหายอะไร
กำลังจะจะกำลังจะมาเกี่ยวพอดีเลย
หลุดมานี่อายเลยนะ
โอ้โห
หลุดมานี่
กดดันยิบหาย
จบแล้ว
ไปไว้หน่อยดินะ
เออหมุนเร็วๆดิ
โอ้นะนะนะชัดจัดเลย
หมุนเร็วๆ
มีคลิปล็อกไหม
โอ้ตายแล้ว
สภาพ
นานไป
สู้ชีวิตมากครับจังหวะนี้
ตะขอตะขอ
ไม่ได้ไม่ได้ตัวแน่เลยเนี่ย
ตะขอ
นี่
เห็นแล้วนี่ไง เนี่ยอยู่ใต้น้ำนี่แหละ
ตัวอะไรตัวอะไร ไอ้สาก
เฮ้ยเธอยอมยังไงนะใจสาก
ย้อนเหรอ
ไม่มีสายอยู่อะ
ไอ้ไง
เดี๋ยวโดนนะแบงค์
ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
เข้ามาเข้ามา
ไม่ค่อยค่อย
เรียบร้อย เกี่ยวเลยเอาเนี่ยเกี่ยวเบ็ดเกี่ยวเบ็ดต่อเลย สัตว์
เอาเอาชูหน่อยชูหน่อย
เฮ้ยทำเหยื่อเลย
ไอ้แบงค์ไอ้สักกระเบืออยู่ไหน
ชูหน่อยชูหน่อย
ไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้นนท์ทำเหยื่อเลย
จับจับคางเลยจับคาง จับเงือกอะจับ
ไม้อยู่ไหน
อย่าวางนะถ้าวางมันดิ้นเลยนะ
จับเงือก
ดาไม้ฟาด
นี่ไหม
อ๋อ
จับเงือก
เฮ้ยมันตุกตุกวะ เฮ้ย มันตุกตุกตุกวะ ใหญ่เว้ยตัวเนี้ย ใหญ่เว้ย เฮ้ยมันกดซะเฮ้ยโหย เฮ้ย โถมันพัน เฮ้ยโย เฮ้ย เอาเหยื่อกูไปแดกแก้ว
อะไรเนี่ย
นี่เว้ยของแท้
ไป ชั่วโมงเดียว
โอ้ ไซส์นี้
สายสวยเลย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยปลาปลาอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเต็มปากเลยว่ะ
ปลาอะไรปลาทูวะ ปลาทูปลาเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ฮะดิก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 
สามทุ่ม
สามเจ็ด
อุ้ยไปสวยไปสวย
อะไรเนี่ยฝั่งนี้น่ะ
ดึกดึกแม่งยิ่งใหญ่ไซส์แม่งยิ่งดีนะ
เนี่ยเออ เอาเลยเนาะ
วนไม่ทันแล้ว
หันเยอะ เยอะเร็ว
เป็นเลยใส่ห้องไหนเนี่ยห้องนี้นะ
โอเค ได้เหยื่อแล้ว เห็นปะวะ ไม่เห็นเลยอยู่ข้างล่างหมดเลย อ่าเราได้เหยื่อแล้วไปเดี๋ยวเราจะไปตกปลา
เป็นทะเลเรียบ
เฮ้ยเหี้ยขามือเลย
อ๋อให้รถก่อน
ไม่ใหญ่ ปลาอะไรวะ
เฮ้ยสู้เว้ยเฮ้ยมีเฮ้ยมีไซส์มีไซส์
มันเพิ่งรู้สึกตัว
น่าจะไม่ได้เกยเกย หรือไม่ก็ ตั้งกะเพรา ขึ้นยังขึ้นแล้วเนี่ย เฮ้ยเกี่ยวปลาเกี่ยวปลานั่นหน่อย ดูปลานั่นหน่อยเกี่ยวปลานั่นหน่อย มาแล้วดาบ
สาก
ไอ้ตากวะ
เออ
สามสิบโล
ขามือเลยอ่ะ
ก็บอกแล้วไอ้ตากไอ้ตากไอ้ตากพวกนี้แม่งเยอะ
เดี๋ยวตัวไอ้สาไปก่อนรอให้ลมมันเบาก่อน
ตกแล้วทุกปลาแหละผมอ่ะ
ลมมันดันอยู่เนี่ย
เออ ฝนมันเขียวเราไม่โดนหรอก
เอาไงดีวะสด
ไอ้ตากเยอะ
เป๊ะเป๊ะรอบนี้ถ้า
มาแล้วสาก หนึ่งตัว โอ้ยพายุเว้ยลมมาว่ะ
ลงอย่างเดียวก็หมดแล้วอย่างนี้
<laughs> อ๋อ เวลาปล่อยเหยื่อต้องค่อยๆปล่อยนะ ปล่อยรวดเดียวแม่งพัน
เมาเรือที่หายอ่ะ
เมาคืออะไรเมาเรือหมุนเนี่ยนะ
โอ้ยขาตาหลุดแล้ว
ไม่ไม่ทัน ไม่ทัน
โอ้ขนาดใกล้ขนาดนี้นะ
ไม่ทัน
ต่อหน้าต่อตานะ
ไม่มันก็มันก็ยังกินอ่ะ
หลุดแล้ว
เอาแล้วเอา ไม่อยู่
อยู่วะ เอาไอ้เหี้ยชาร์จไว้
ย้อน
ย้อน ไอ้นี่ป๊อกจริงเนี่ย มันก็ไม่ป๊อกป๊อกเว้ย ไม่ป๊อกเว้ย
เสียงโทรศัพท์ใครวะเนี่ยนโน้ตเหรอ
ไม่รู้อะ
อืดอืดอืดอยู่เนี่ย
ไอสัตว์เหลืองอะเนี่ย
หลุดแล้วเหรอ หลุดแล้วเหรอ
ยังไม่หลุด มาแซวคาม แซวคามือ
โอ้ยหลุดว่ะนี่ว่าเต็มเต็มเลยนะ นี่ว่าเต็มเต็มเลยนะเนี่ย
เอออยู่ด้วยนะ ไม่แข็งโป๊กเลยเมื่อกี้
เออ อืม อืม ฮะ โอ้ย ถล่มวังปราสาท เฮ้ยไปไหนวะ ไปไหนวะ วัดเต็มเต็มเลยนะ
อันที่อ่อนเลย โอ้โห
โอ้กัด โอ้โหแม่ง
ดูอยู่ไหมพอแล้วไม่ต้องวัดแล้ว
นอนเกี่ยวไว้ที่วะนอน เกี่ยวไว้ที่ดิ
ไหนตัวมัน เดี๋ยวลงมาลงมามา
อ่า ตอนนี้ก็ จบทริป จบทริปหนึ่งคืน ก็รุ่งอรุณฟิชชิ่ง ของเสี่ยหมี ก็ ตอนแรกหาหมึก หาหมึกได้ รวมร้อยร้อยกว่าตัว แล้วก็ ไปถล่มวังปลาสากกัน ปลาสากเยอะมากเลย ก็โอเคสนุกสนานกันไป สอรุ่งอรุณ เจอกันใหม่ทริปหน้า